เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่สี่สิบห้า นับตั้งแต่แต่งงานกันมา ถึงแม้ความสำราญบนเตียงจะมีไม่ได้ขาด แต่เจียงสี่กลับจุมพิษนางน้อยครั้งยิ่ง ถึงแม้จะจุมพิษ อย่างมากก็แค่จะหลดจุมพิษลงบนหว่างคิ้ว ลำคอ หรือบนผิวกายเท่านั้น หมิงฐานจำได้ว่าชายหญิงในนิยายต่างก็จุมพิษโดยใช้ปากประกบปากกันทั้งสิ้น บางทีคงเป็นเพราะเปลวเทียนถูกลมที่พัดเข้ามาจากนอกหน้าต่างเป่าจนดับไป แววตาของเจียงสี่จึงหม่นขรึมขึ้นมาเล็กน้อย ลำคอแห้งผาก ลูกกระเดือกขยับขึ้นลงอย่างไม่รู้สึกตัว ริมฝีปากของนางสีออกไปทางอ่อน แค่เห็นก็รู้ว่าอ่อนนุ่มยิ่ง เจียงสี่โน้มกายลงปลายจมูกของทั้งสองแต่สัมผัสกัน ริมฝีปากอยู่ห่างกันไม่ถึงครึ่งชุน ลมหายใจอุ่นร้อนแทรกประสานเข้าด้วยกัน คนหยาบกระด้างผู้นี้กำลังคิดอันใด หมิงฐานไม่รู้แล้ว แต่จุมพิษกลับไม่จะหลดลงมาเสียที หมิงฐานขัดเขินระคนขลาดอาย ทั้งยังหงุดหงิดขัดเคือง ในอกเต้นตุบๆ ขนตาเองก็สั่นระริกไม่หยุด สุดท้ายนางก็ทนไม่ไหว เป็นฝ่ายขยับตัวขึ้นไปประกบเม้มริมฝีปากของเขาเบาๆก่อน นางขบเม้มอยู่ชั่วประเดี๋ยว ก็คิดจะถอนริมฝีปากออก ทว่าเจียงซีกลับไม่ให้โอกาสนางได้ถอยหนี เขาฉวยจังหวะเข้ามากดทับนาง มือข้างหนึ่งรองหลังคอของนางเอาไว้ ก่อนจะบุกทะลวงเข้าไปอย่างเร็วไว เพียงแต่ฝีมือของเจียงสี่ในด้านนี้ก็ยังไม่ชำนิชำนาญมากเท่าไหร่ ริมฝีปากและไรฟันแนบสนิทกัน แต่กลับกระแทกถูกกันเป็นระยะระยะ หมิงฐานถูกกัดเจ็บอยู่หลายที่ บางครั้งก็ยังกลั้นลมหายใจ จนหายใจไม่คล่อง แต่ว่าความรู้สึกเช่นนั้น ทั้งสนิทแนบแน่น ทั้งมัวเมาหน้าลุ่มหลง ทั่วทั้งสัพพางกายนาง ราวกับค่อยๆลุกไหม้และแผดเผาขึ้นมา เสื้อผ้าอาภรณ์ยับย่นยุ่งเหยิงอย่างรวดเร็ว ชุดเสื้อผ้าชายหญิงเองก็ร่วงหล่นลงข้างเตียง ไปพร้อมๆกับสายลมราตรีที่พัดโชยเอื่อยเข้ามาจากริมหน้าต่างทางใต้ ซ้อนทับปะปนกันทีละชิ้นทีละชิ้น เรือนร่างของหมิงฐานเสมือนดังหยกงามเนื้อนวลเนียนละมุนละไมชิ้นหนึ่ง แต่กลับอ่อนนุ่มกว่าหยกมากโข ร่างของทั้งสองแนบชิดสนิทไร้ช่องว่าง แรกเริ่มเจียงสี่ยังจงใจควบคุมตนเองไว้ การเคลื่อนไหวยังคงอ่อนโยนยิ่ง แต่เมื่อได้ดื่มด่ำอยู่บนเตียงของสาวงาม สติควบคุมตนเองของเขาก็มักจะยืนหยัดอยู่ได้ไม่นาน เดิมทีหมิงฐานนอนอิงหมอนนิ่มปักลายนกยวนยางอยู่ ต่อมาใบหน้าน้อยๆก็ฝังลงกับหมอนนิ่มทั้งดวง ซุ้มเสียงก็แปรเปลี่ยนเป็นอู้อี้และสะอึกสะอื้น ต่อมาหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าหมอนนิ่มหายไปที่ใดแล้ว นางถูกดุนดันไปจนถึงซอกมุม เส้นผมที่ยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงเปียกชุ่มหยาดเหงื่อ มือโอบรอบลำคอชายหนุ่มเอาไว้ สะอื้นให้จนตัวโยน ใบหน้าดวงน้อยเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบน้ำตา ราวกับเด็กน้อยน่าสงสารที่ถูกกลั่นแกล้งรังแกอย่างหนักหน่วงเจียงสี่เอง หางตาก็เริ่มแดงก่ำเช่นเดียวกัน ผมดำขลับปล่อยสยาย ซ้ำยังมีความดุดันที่เผยออกมาให้เห็นน้อยครั้งยิ่ง ยิ่งขับเน้นให้รูปโฉมของเขาหล่อเหลาองอาจ งามล้ำเลิศเลอหาใดเปรียบ เขากดร่างลงทาบทับ ไหลเลียหยาดน้ำตาบนดวงหน้าของนางทีละนิดทีละนิด ลมหายใจร้อนลวกพร่างพรมลงมา ไม่รู้เช่นกันว่าเขากำลังปลอบประโลม หรือกำลังโหมกระพือ ให้เพลิงลุกลามรุนแรงกันแน่ ลมวสันต์พัดโชยระรวยตลอดทั้งราตรี สาวใช้ที่เฝ้าเวรยามกลางคืน ไม่ได้พักผ่อนตลอดทั้งคืนอีกแล้ว อดตาหลับขับตานอน จนขอบตาดำคล้ำ นางนึกถึงเมื่อหลายวันก่อน ที่บังเอิญเจอกับสาวใช้ ซึ่งทำงานดูแลสวนดอกไม้ เข้ามาพูดประจบเยินยอว่า พี่สาวทำงานอยู่ในเรือนฉี่อัน ย่อมต้องมีหน้ามีตามากกว่าคนที่ทำงานตรงอื่นเป็นธรรมดา แล้วก็อดทอดถอนใจขึ้นมามิได้ งานที่เรือนฉี่อัน มิใช่ว่าใครๆก็สามารถทำได้เสียหน่อย แน่นอนว่าการเป็นพระชายา ยิ่งมิใช่ว่าใครอยากจะเป็นก็เป็นได้ หากเทียบกับพระชายาที่ร้องครางเสียงแว่วหวานทุกราตรี แค่นางเฝ้าเวรยามกลางคืน ก็ถือว่ามิใช่เรื่องลำบากยากเข็ญอันใดเลย เช้าตรู่วันถัดมา หมิงฐานกลับตื่นขึ้นพร้อมกับเจียงสี่อย่างหาได้ยากยิ่ง ท้องนภาด้านนอกยังคงมืดมนขมุกขมัว แสงสีขาวอมเทามัวสลัว ค่อยปรากฏขึ้นจากขอบนภา ทีแรกเจียงสี่ตั้งใจจะไปฝึกวรยุทธ์เพียงลำพัง เหมือนอย่างเคย เขาจับเรียวแขนงามที่โอบกอดอยู่บนร่างตนเอง เข้าไปไว้ใต้ผ้าห่ม หยัดกายลุกขึ้น แต่นึกไม่ถึงว่าเรียวแขนงามข้างนั้นกลับโอบรัดเข้ามาอีกครั้ง หมิงฐานกอดเขาเอาไว้อย่างง่วงงุนสลึมสลือ ซ้ำยังมุดมาถูไถเข้าสู่อ้อมอกของเขา ซุ้มเสียงแหบพร่าจากการนอนหลับ เอ่ยยังเกียจคร้านว่า สามีจะลุกแล้วหรือ เจียงสี่เอ่ยตอบอืมทีนึง ข้าติ้งเป่ยอ๋องทำให้เจ้าตื่นหรือ อาจเพราะว่าเพิ่งตื่นนอน น้ำเสียงของเขาจึงต่ำเบาแหบพร่า ฟังดูอ่อนโยนนุ่มนวลกว่าในยามปกติ มิใช่เจ้าค่ะ หมิงฐานส่ายศีรษะ เช่นนั้นข้าติ้งเป่ยอ๋องจะไปฝึกวรยุทธ์ก่อน เมื่อวานเหนื่อยมาทั้งวัน เจ้านอนต่ออีกสักพักเถิด ที่เจียงสี่พูดถึงคือ เมื่อวานเหน็ดเหนื่อยเพราะเรื่องที่จวนผิงกัวกง แต่ครั้นหมิงฐานได้ยิน กลับหน้าแดงก่ำ พลางคว้าเขาเอาไว้อย่างอดไม่อยู่ ก็เพราะเขาเรียกร้องไม่จบไม่สิ้นมิใช่หรือ หาไม่แล้ว นางจะเหนื่อยได้อย่างไร นางฝังหน้าลงกับซอกคอของเขา แล้วงับลงไปทีนึงอย่างฉุนเฉียวโมโห แต่ว่าเรี่ยวแรงของนางมีแค่น้อยนิด สำหรับเจียงสี่แล้ว ไม่ต่างอันใดกับการถูกยุงกัด ถ้าหากให้บอกว่าแตกต่างกันตรงไหนแล้วก็ คงเป็นเพราะการกัดของนางทำให้เสียวซ่านมากกว่ากระมัง บ่าวรับใช้ที่รอปรนนิบัติอยู่ด้านนอก ได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวด้านใน จึงเดินมาหยุดอยู่นอกม่านมุกของห้องชั้นในอย่างเงียบเชียบ เอ่ยถามเสียงแผ่วว่า ท่านอ๋องจะลุกแล้วหรือเจ้าคะ อืม บ่าวรับใช้เปิดม่านมุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว สิ่งของที่ใช้สำหรับล้างหน้าแต่งตัวทั้งหมดก็ถูกยกเข้ามายังห้องชั้นใน ปกติยามเจียงสี่ตื่นนอน หมิงฐานมักจะหลับสนิทอยู่ การเคลื่อนไหวของเหล่าบ่าวรับใช้ล้วนแผ่วเบาจนมิอาจจะเบาไปได้มากกว่านี้อีกแล้ว เจียงสี่เองก็เพียงแค่สั่งให้คนยกสิ่งของเข้ามาเท่านั้น แต่ไม่ชอบให้ผู้อื่นปรนนิบัติเขาสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ พวกนางวางของเอาไว้ แล้วเตรียมจะเดินถอยออกไปเหมือนอย่างเคย แต่นึกไม่ถึงว่าวันนี้พระชายาเองก็ตื่นแต่เช้าตรู่เช่นเดียวกัน ข้าเองก็จะลุกแล้วเหมือนกัน เจียงสี่หันกลับไป เจ้าตื่นแต่เช้าไปเพื่ออันใด หมิงฐานกระแสร่างเข้าหา แล้วกอดแขนเขาเอาไว้ อาฐานอยากไปดูสามีฝึกวรยุทธ์นี่นา เจียงสี่นิ่งเงียบไป ไม่ได้หรือ บ่าวรับใช้ใจกล้า ลอบชำเลืองมอง ครั้นแล้วก็เห็นพระชายา ยังมิได้สวมใส่ชุดนอน เอี้ยมตัวไหนก็ไม่ได้ใส่ บริเวณต่ำกว่าไหล่ลงไป ถูกผ้าห่มบดบังเอาไว้ ทว่าแขนเรียวงามขาวผุดผ่องคู่นั้น เปลี่ยนมาโอบรอบลำคอท่านอ๋องไว้ ขาดก็แต่มิได้เอาทั้งร่างเข้าไปแขวน ออดอ้อนอยู่บนกายของท่านอ๋องเท่านั้น เช่นนี้ใครจะทานทนไหวเล่า และแล้วก็เป็นอย่างที่คาดคิดไว้ ท่านอ๋องของพวกนาง เอ่ยขานตอบว่าอืมอย่างรวดเร็ว หมิงฐานไม่เหมือนกับเจียงซี นางเป็นคนที่ถูกเลี้ยงดูประคบประหงมมาเป็นอย่างดี หากสามารถให้คนปฏิบัติได้ นางก็จะไม่ลงมือทำด้วยตนเองแน่นอน เจียงสุยกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว แต่นางเพิ่งจะบ้วนปากด้วยท่าทางสุภาพเรียบร้อยเสร็จ พอเห็นว่าสามีของตนกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเอง หมิงฐานก็รีบบอกใบ้ให้สาวใช้ที่ช่วยเช็ดหน้าอยู่ รีบเช็ดให้เร็วขึ้นอีกนิด เสร็จแล้วนางก็พลิกตัวมาอยู่ในท่าคุกเข่า ก่อนจะหยัดกายยืดตัวขึ้น แย่งสายรัดหยกมาจากมือของเจียงซุย สามี เดี๋ยวอาถานช่วยใส่ให้ท่านนะเจ้าคะ เจียงซุยหยุดชะงักไป แต่ก็มิได้ปฏิเสธ เขาอ้าแขนทั้งสองข้างออกเล็กน้อย ชุดลำลองของเจียงซุยเรียบง่ายกว่าชุดพิธีการเมื่อวันแต่งงานมากขอ หมิงฐานช่วยเขาจัดปกคอเสื้ออย่างพิถีพิถัน พอคาดสายรัดหยกบนเอวเรียบร้อย ก็ห้อยหยกประดับ ไม่รู้เพราะเหตุใด จู่ๆนางก็เอียงศีรษะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นก็เงยหน้าเอ่ยถามว่า สามี ท่านไม่รู้สึกว่าตรงเอวท่านออกจะโล่งๆไปหน่อยหรือเจ้าคะ เหมือนกับขาดอันใดไปบางอย่าง ขาดอันใดไปหรือ ก็ถุงหอมนะสิเจ้าคะ สามีไม่พกถุงหอมเลยนี่นา จะให้พกมาทำอันใดเล่า ไล่ยุงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย หมิงฐานอึ้งงัน ไม่เห็นต้องจดจำเนิ่นนานถึงเพียงนี้เสียหน่อย ถึงแม้จะถูกคำย้อนถามของเจียงสี่ตอบกลับ จนหมดคำพูดไปพักใหญ่ แต่หมิงฐานก็ยังไม่ล้มเลิกความคิด ที่จะทำถุงหอมให้สามีของตน เมื่อล้างหน้าหวีผมเรียบร้อยแล้ว ยามนางไปชื่นชมเจียงสี่ฝึกวรยุทธ์ที่ลานฝึกซ้อม นางก็เริ่มร่างภาพสีสันและลวดลายของถุงหอมขึ้นมาในหัวจะว่าไปแล้ว หลังจากหมิงฐานปรับผังจวนอ๋องใหม่ สิ่งที่เร่งรีบดำเนินการเป็นอย่างแรก ก็คือการสร้างลานฝึกซ้อมเล็กๆ สำหรับฝึกวรยุทธ์ให้แก่เจียงซี ลานฝึกซ้อมกว้างโล่ง รอบด้านคือป่าเหมย ที่ยังมีได้ผลิดอกบานสะพรั่ง และดูโล่งเตียนอยู่บ้างเล็กน้อย ส่วนเจียงซีนั้นก็กำลังฝึกเพลงกระบี่กลางลานฝึกซ้อม ก่อนหน้านี้หมิงฐานเคยเห็นเจียงซีลงมือแค่เพียงสองครั้ง ครั้งหนึ่งคือตอนระหว่างเดินทางกลับจวนจากอารามหลวงต้าเสียงกัว เขากับองครักษ์ลับของเขากวาดล้างโจรป่ากลุ่มใหญ่ได้อย่างไม่เปลืองเรี่ยวแรง ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อวานตอนที่อยู่จวนผิงกัวกง เขาสามารถสังหารเจียงหยางโหได้อย่างง่ายดาย พูดแล้วนางก็สงสัยอยู่นิดๆเหมือนกัน ว่าที่แท้จริงแล้ว ฝีมือของเขาเก่งกาจปานใดกัน ไฉนยามจัดการศัตรูถึงได้ดูง่ายดายถึงเพียงนั้น อีกอย่างตอนที่เขาช่วยชีวิตนาง ก็ใช้สายรัดที่อยู่ในแขนเสื้อทั้งสองครั้ง สายรัดเส้นนั้นสามารถพุ่งตรงออกไปอย่างเชื่อฟังคำสั่งได้ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ ครั้นนึกถึงตรงนี้ หมิงฐานก็จดจ้องผ้าไหมบางคลุมไหล่ของตนเองแวบหนึ่ง เจียงสี่ฝึกฝนเพลงกระบี่ไปได้ครึ่งทาง หางตาก็พลันเหลือบไปเห็นชายาตัวน้อยของเขา นั่งอยู่ข้างลานฝึกซ้อม โยนผ้าคลุมไหล่ไปมาไม่หยุด ปากก็ยังเอาแต่พูดพึมพำ เบาเกินไปกระมัง เหตุใดถึงไม่ลอยออกไปเล่า หรือว่าต้องยืนขึ้น โยนไปได้สักพัก นางก็ดูเหมือนจะปวดแขนจนคิดล้มเลิก ต่อมานางก็นวดข้อมือเบาๆ พองแก้มป่อง นั่งลงอย่างไม่พอใจ รอยยิ้มว่าผ่านในดวงตาของเจียงซี ครั้นแล้วเขาก็หันกลับไป ฝึกฝนกระบวนท่าต่อไป กระทั่งฝึกฝนวิชากระบี่เพลงนี้จบ หมิงฐานก็ลุกเดินเข้าไปหา ใช้ผ้าเช็ดหน้าช่วยซับเหงื่อให้เขา จากนั้นก็ถามเรื่องที่ตนเองสงสัยออกมา นางเคยพบเห็นคนที่มีวรยุทธ์สูงส่งมาไม่มาก เมื่อวานยามอินอี่ย่ำเดินบนน้ำ ก็ทำให้นางประทับใจอย่างลึกซึ้ง ดังนั้นนางจึงยังเอ่ยถามเสริมขึ้นอีกประโยคว่า ถ้าหากเทียบกับอินอี่แล้ว สามีเก่งกาจมากกว่า หรือว่าอินอี่เก่งกาจมากกว่าเจ้าคะ เจ้าว่าอย่างไรเล่า น้ำเสียงของเจียงสุยเฉยชายิ่ง หมิงฐานขบคิดคำพูดทว่ายังมิทันได้เอ่ยตอบ เจียงสุยปลายตามองป่าเหมย ซึ่งอยู่ห่างจากลานฝึกซ้อมออกไปเกือบสิบจั้ง ยกข้อมือขึ้น แล้วหมุนด้ามกระบี่ ก่อนจะพลิกฝ่ามือ แล้วซัดกระบี่ออกไปอย่างรวดเร็วว่องไว หมิงฐานชะงักนิ่งไปวูบหนึ่ง ไล่มองกระบี่ปักลงบนต้นไม้ ด้วยสายตาเชื่องช้า ผ่านไปหนึ่งอึดใจ ต้นไม้เล็กๆที่ลำต้นมีได้ใหญ่หนามากนักต้นนั้น ก็ล้มคลืนลงตามเสียง สามี ท่านเก่งกาจกว่าจริงๆเสียด้วย ท่านฟันลี่เออของข้าตายเสียแล้ว หลังจากฝึกวรยุทธ์เสร็จ ทั้งสองก็กลับไปกินอาหารเช้าที่เรือนฉี่อันด้วยกัน เจียงสี่เห็นหมิงฐานดื่มน้ำแกงบำรุงจนหมดถ้วย ด้วยท่าทางเรียบร้อยงดงาม ก็นึกถึงเรื่องการบำรุงร่างกายที่หมอหลวงเฟิงพูดขึ้นมาได้ ทันใดนั้นเขาก็เอ่ยว่า เจ้าร่างกายอ่อนแอ ต่อไปตื่นแต่เช้าไปฝึกฝนที่ลานฝึกซ้อมด้วยกันเถอะ หมิงฐานงงงวย ข้าต้องฝึกฝนอันใดหรือ เจ้าอยากจะฝึกฝนอันใด ข้าไม่อยากฝึกฝนอันใดทั้งสิ้น นางอยากเป็นพระชายาผู้งดงาม แค่เพียงเท่านั้น เจียงสี่ไร้คำพูดไปชั่วขณะ ก่อนเอ่ยว่า ข้าติ้งเป่ยอ๋อง สามารถสอนเจ้ายิงธนูได้ แต่นางไม่อยากเรียนนี่ หรือไม่ก็ฝึกกระบวนท่าผ้าแพรแปดส่วน ผ้าแพรแปดส่วนคือสิ่งใดหรือ ฟังดูงดงามไม่ธรรมดายิ่ง ประจวบเหมาะกับที่ยามนี้มีบ่าวรับใช้เข้ามารายงานว่าอินอีเหนียงมาคารวะพระชายา เจียงสี่จึงเอ่ยสั่งการว่า สาธิตการฝึกกระบวนท่าผ้าแพรแปดส่วน ให้พระชายาดูสิ อินอีเมื่อมอง นางมองชุดกระโปรงผ้าดิ้นที่ตนเองอุตส่าห์สวมใส่เพื่อมาคารวะโดยเฉพาะแวบหนึ่ง แต่สุดท้ายก็มีกล้าขัดขืนคำสั่งของผู้เป็นนาย สองมือยันฟ้า ปรับอวัยวะภายใน พูดจบ อินอีก็ขยับมือทั้งสองข้างขึ้นด้านบน ยกขึ้นสูงอย่างคล่องแคล่ว เท้าซ้ายขวาแยกออกทำท่ายิงธนู ขาทั้งสองข้างของนางแยกออกจากกัน มือข้างหนึ่งเก็บชิดตรงข้างอก มืออีกข้างดันออกด้านนอก ทำท่าง้างธนูดะดะดะเดี๋ยวก่อน การเคลื่อนไหวนี้น่าเกลียดเกินไปแล้ว หมิงฐานตกใจจนนิ่งอึ้งไป ไม่อาจนึกถึงภาพที่ตนเองต้องทำการเคลื่อนไหว อันหยาบกระด้างเช่นนี้ ต่อหน้าสามีของนางทุกวันได้เลย นางจึงรีบร้อนเอ่ยพูดให้หยุด ยิงธนู สามีสอนอาถานยิงธนูดีกว่า ดีร้ายอย่างไร การยิงธนูก็ต้องสอนทีละขั้นทีละขั้นกับมือ สามีภรรยาจะได้มีโอกาสหยอกล้อเล่นสนุกกัน เจียงสี่ขานตอบว่าอืม อินอี่เองก็หยุดการเคลื่อนไหวลงเช่นกัน ยืนนิ่งอย่างสงบเสงี่ยมอยู่อีกด้าน หมิงฐานเรียกให้อินอี่มากินอาหารด้วยกัน แต่นางกลับส่ายศีรษะ นางคิดว่าตนเองคงไม่มีความสามารถในการทนรับแรงกดดันได้ดีอย่างพระชายา ถึงแม้อาหารเช้าจะประณีตพิถีพิถัน มีสมบูรณ์พร้อมมากมายจนตาพร่าลาย แต่หากให้กินอาหารร่วมโต๊ะกับเจ้านาย นางเกรงว่าตนเองจะข้าวติดคอตายคาที่เป็นแน่ คารวะเสร็จแล้วยังไม่ออกไปอีก เจียงสี่เอ่ยเสียงเย็นชายิ่ง เจ้าค่ะหวินอี่ยังคงรู้สึกเหมือนตนเองลืมอันใดบางอย่างไป แต่ในเมื่อเจ้านายออกคำสั่ง นางก็ทำตามสัญชาตญาณ โค้งกายก้มหน้างุด แล้วถอยออกไปด้านนอก จนกระทั่งเดินออกมาจากเรือนฉี่อัน หวินอี่ถึงได้สังเกตเห็นขนมน้ำตาลดอกกุ้ยที่ซ่อนเอาไว้ในอกเสื้ออ๋อ ข้าตั้งใจจะนำขนมน้ำตาลดอกกุ้ยมาให้พระชายา เพราะสัญญากับพระชายาไว้ว่าจะมอบขนมน้ำตาลดอกกุ้ยให้พระชายาหนึ่งห่อเป็นการชดเชยนี่นา ก่อนหน้านี้นางปีนกำแพงออกไปนอกจวนตั้งแต่ยามห้ารอจนร้านเปิดตอนยามเหมาสามเคอกว่าจะซื้อขนมน้ำตาลดอกกุ้ยเตาแรกมาได้ นางรีบเดินย้อนกลับไปโดยไม่แม้แต่จะหยุดคิดทันที ทว่าเพิ่งจะเข้าไปในเรือน นางก็เห็นจากไกลๆว่าพระชายากลับขึ้นไปกินอาหารเช้า อยู่บนร่างท่านอ๋องได้อย่างไรก็ไม่รู้ พระชายานั่งตัวเอียง ซ้ำยังโอบลำคอท่านอ๋องเอาไว้ เอ่ยถามรบเร้าไม่จบไม่สิ้นว่า สามีฟันลุยเออของข้า ท่านจะชดใช้อย่างไรหรือ อะไรนะ แม่นางลุยเออถูกท่านอ๋องฟัน เจ้าอยากจะให้ชดใช้อย่างไรเล่า อืม เช่นนั้นสามีก็ป้อนโจ๊กอาถานหน่อยสิเจ้าคะ เหตุใดต้องป้อนด้วยเล่า เมื่อครู่นี้พระชายายังกินอาหารได้ดีๆอยู่เลยมิใช่หรือ นอกจากนั้นแล้วชีวิตของแม่นางลุยเออก็มีค่าแค่โจ๊กถ้วยเดียวเองหรือ แม่นางลุยเออเติบโตมากับพระชายาตั้งแต่เยาว์วัยมิใช่หรือไร คำขออันไร้เหตุผลเช่นนี้ ท่านอ๋องคงจะไม่มีทางรับปากเป็นแน่ ความคิดนี้เพิ่งจะว่าผ่านในสมองไป นางก็เห็นท่านอ๋องตักโจ๊กขึ้นมาหนึ่งช้อน แล้วป้อนไปยังริมฝีปากของพระชายาต่อหน้าต่อตา อินวีถึงกับเป็นเบื้อใบ้ไปชั่วขณะ ท่านอ๋องยอมป้อนจริงๆด้วย ชีวิตของแม่นางรีเออร์มีค่าแค่โจ๊กถ้วยเดียวจริงๆ หลังเดินออกมาจากเรือนหลัก ภายในใจของอินวีก็หวงเหวงเสื่องซึม เมื่อวานนี้มิได้ดูแลพระชายาให้ดี ล้วนเป็นความผิดพลาดของนางกับลี่เออร์จะถูกลงโทษก็ถือว่าสมควรแล้วถ้าว่าแม้แต่แม่นางลี่เออร์ที่อยู่เคียงข้างพระชายามานานปีก็ยังถูกฟัน แล้วนาง อินอีเหนียง จู่ๆก็มีคนร้องเรียกนาง อินอีเงยหน้าขึ้น แม่นางสู้ซิน สู้ซินยิ้มแย้มอ่อนโยน เดินเข้ามายื่นขนมในมือให้ อีเหนียงลองกินหน่อยเถิด นี่คือวุ้นนมหวานที่เพิ่งยกมาจากห้องครัวกำลังร้อนๆอยู่เลย ไม่ต้องหรอก ขอบคุณ จวนใกล้จะต้องตายอยู่แล้ว ข้าไม่มีความอยากอาหารหรอก สู้ซินเพียงแค่เห็นว่าปกติเวลาอินอี่มาที่เรือนฉีอัน ก็มักจะชอบกินขนมนี้ จึงถือโอกาสเอ่ยถามไปตามประสา ไม่ได้คิดจะบังคับฝืนใจ เช่นนั้นอีเหนียงก็เดินระวังระวังเล่า ข้ายกไปให้ลี่เออก่อน เดี๋ยวก่อน ลี่เออ ใช่แล้ว มีอันใดหรือ นางถูกไม้ฟาดหนักกว่าพระชายา เมื่อวาน พระชายาจึงให้หมอหลวงดูอาการให้นางด้วยเหมือนกัน เห็นบอกว่าต้องพักรักษาตัวสงบสงบสักสองสามวัน ตอนนี้นางยังพักผ่อนอยู่ในห้อง มิได้ถูกฟันตาย อินอี่ชะงักไป ทันใดนั้นก็เอ่ยถามว่า แม่นางสู้ซิน ชื่อของแม่นางลี่เออมีที่มาที่ไปอย่างไรหรือ ถึงแม้สู้ซินจะไม่รู้ว่าเหตุใดอีกฝ่ายถึงถามเช่นนี้ แต่ก็ยังคงเอ่ยตอบอย่างมีน้ำอดน้ำทนว่า มิได้มีที่มาที่ไปอันใดหรอก พระชายาชื่นชอบดอกเหมยมาตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นตอนข้ากับลี่เออถูกส่งให้ไปอยู่ข้างกายพระชายา จึงใช้ชื่อดอกเหมยที่พระชายาชอบตั้งให้ทั้งคู่ เรือนของพระชายาเมื่อครั้งอยู่ที่จวนโห เรียกว่าเรือนเจ้าซุย เป็นชื่อดอกเหมยเช่นเดียวกันอินอี่เหมือนจะเข้าใจอันใดบางอย่างขึ้นมา นางพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเดินออกไปทว่าเพิ่งจะเดินไปได้ไม่กี่ก้าว นางก็พลันเดินถอยกลับมา หยิบวุ้นนมถ้วยเล็กไปหนึ่งถ้วย พูดอย่างขึงขังเคร่งขรึมว่า แม่นางลี่เออคนเดียวคงกินไม่หมด ข้าช่วยนางแบ่งเบาภาระบ้างก็แล้วกัน สู้ซินมองดูแผ่นหลังของอินอีอย่างชงนงุนงงเล็กน้อย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ